ถ่ายรูปให้นางเอกพี่น้อง ไปดูบัตรคิว โอ้ แดดร้อน คนก็บ่ค่อยหลายปานใดหรอกพี่น้อง ครับ ทางเข้านะพี่น้อง ทางเข้าคำชะโนดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจับบัตรคิวก่อนนะครับ นางเอกไปจับบัตรคิวก่อน เข้ามาข้างในก็มีร้านคงร้านค้าพี่น้อง โอ้ บรรยากาศนะครับ ร้านกาฟงกาแฟมีหมดนะครับ แต่ตอนนี้เราจะเดินไปเอาใบบัตรคิวพี่น้อง โอ้ ให้นางเอกไปเอาบัตรคิวก่อน พญานาคก็หลายพี่น้องนะครับ พญานาค ร้านคงร้านค้า เห็นบ่ เลี้ยวซ้ายหรือเปล่า เขาจะบอกว่าบัตรคิวนะ นี่รับบัตรคิว เห็นไหม รับบัตรคิว เราก็ได้บัตรคิวมาแล้วนะครับ เอ๊ะ มาโชว์ดูบัตรคิวนะ เป็นอย่างนี้เหรอ ทำไมไม่หันหน้า <laughs> เอาแต่บัตรคิวโชว์ ตายเขา เขาจะไว้ให้เขาเด้อ เอาแต่บัตรคิวให้ เขาเอาหน้าเขา <laughs> คิวมาแล้วพี่น้อง ก็จะมีที่วางรองเท้านะครับพี่น้อง ผู้ใดต้องถอดรองเท้านะพี่น้อง ถึงจะเข้าข้างในได้นะครับ เราก็ถอดรองเท้าแล้วไป ตามนางเอกไป นางเอกเดินออกมาแล้ว นางเอกเดินไปแล้ว ไป เร็ว ไปเลย ซื้อหยัง เจ้าว่าของมาเท่าใด มันเท่าไหร่เจ้าของว่า พูดอะ 600 900 จะบูชาพี่น้อง ชุดบูชา โอ้ เอาไหว้ซื้อก็ได้หรอกมั้ง เอาไหว้เพิ่นซื้อก็ได้หรอกมั้ง ตอนนี้กำลังซื้อดอกไม้พี่น้อง ซื้อไปไหว้นะครับ มีทุกอย่างนะพี่น้อง เนี่ย มักชุดเล็กชุดใหญ่นะครับ มีหมดนะครับ สุดท้ายแล้วพี่น้องครับ กำลังจะเข้าซ้ายดิ ทางเข้านั่นแหละ นั่นแหละ ถูกแล้ว พี่น้อง ทางเข้าคำชะโนดนะครับ
ไปกับผู้ดี ครับ หนีเลยเจ้า
ไป โอ้ พี่น้อง เอาแล้วพี่น้อง เรากำลังเดินเข้าเกาะคำชะโนดนะครับ คนเยอะ คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> ยิ้ม <laughs> ประมาณนี้นะครับ โอ้ อากาศเย็นมากนะ ต้นสน ต้นสน ร้อนก็พักก่อน ร้อนนะพี่น้อง ร้อน นางเอกร้อน มันมาเพิ่นร้อนนะครับ รอบสองพี่น้อง ที่มาคำชะโนดนะครับ รอบสองแล้ว มาสักการะปู่ศรีสุทโธ โอ้ ต้นนี้มัน เจ้าค้ำไว้ เจ้าบ่ตัดออกเลย ถึงแล้วครับ
ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิให้หลานประสบความสำเร็จ
ข้างในคำชะโนด มีศาลนะพี่น้อง ศาล
และตั้งใจไว้
ศรีสุทโธ
ให้หายเคราะห์ หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
มื้อนี้นางเอกเขาสิมาขอพรพี่น้อง ไม่รู้จะขออะไรไม่รู้
ธุรกิจ อาชีพ โชคลาภวาสนา
ถามมาขอ ไม่บอกเพิ่นว่า
ขอให้ทองไหลมา ให้โชคดีมีความสุข เจริญรุ่ง
ไปรอบใหม่ ไปพร้อมเขาเจ้าก่อน ไปรอบใหม่
เราเนี่ยขอท่านผู้ร่วมทำบุญปัจจัยใส่ตู้กันได้นะครับเด้อ
ก็เป็นที่
ขอโชคขอลาภขอบุญวาสนา
ขอนะครับ
การงานขอแก้บนขอบนเด้อ
อยากขออะไรขอได้หมดนะพี่น้อง ปู่ย่าเพิ่นบ่ให้บนพี่น้อง
ตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลบ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัดนะครับ อธิษฐานครับ อธิษฐาน สาธุ กายวาจาจิตตัง อาหัง อหังวันทา
นี่ก็
นาคาธิบดี
เอามาทำบุญแล้วก็เดินเที่ยวนะพี่น้อง
วิสุทธิเทวา
เป็นรอยต้นเดื่อ 100 ปีพี่น้อง ต้นมะเดื่อนะครับ ต้นเดื่อใหญ่ 100 ปีบ่นี่ น้ำ นี่แหละน้ำคำชะโนด น้ำคำชะโนด น้ำจากคำชะโนด นี่วัดจมเมื่อวาน เดิน เดินมาเนี่ย ถ่ายแล้ว พันปี ย่างลวงลงพุ่นเด้ นางเอกตกน้ำ รูปเลขบ่ นั่น จักแม่นบ่แม่น บอกเอฟซีไป
เนี่ย 36
เต็มแล้วเนาะ น้ำท่วมคำชะโนดนะพี่น้องนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แต่ยังบ่ท่วมสะพานนี่พี่น้อง นี่บ่เขาจะว่าเกาะคำชะโนดน้ำท่วมไม่หลาย แต่เกาะชะโนดบ่ท่วม บ่ท่วมง่าย สามารถลอยน้ำได้ประมาณนี้แหละที่พี่น้อง เขาเจ้าตั้งเครื่องดูดน้ำออกตัว ออกจากเกาะชะโนด บ่อน้ำ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะพี่น้อง ตรงนี้เป็นประตูบาดาลนี่พี่น้อง ประตูบาดาลนะครับ ที่ปู่ศรีสุทโธเพิ่นขึ้นมาแล้วเป็นประตูของบาดาลนะพี่น้อง และตรงนี้ก็จะเป็นตั้งเหรียญ ไปตั้งเหรียญบาทด้วย ตั้งได้ปะ เนาะ เพิ่นเขาเจ้าสิมาเสี่ยงโชคพี่น้อง ตั้งเหรียญบาทนะครับ ก็จะตั้งได้พี่น้อง เออ ไปตั้งได้ครับ อันนี้เหรียญ
นุ้ย เก่งมาก
เอาเหรียญไปตั้ง นี่ไปตั้ง
มา เดี๋ยวถ่ายให้
นางเอกพี่น้อง มันจะตั้งเหรียญได้ปะ เอา คุณจะตั้งได้ไหม เอา เพิ่นว่ามันสิตั้งได้ฮอดห้าเหรียญว่าซั่น เหรียญแรก งาน นางเอกสิขี้คุยบ่พี่น้อง เหรียญแรกล้มแล้ว
มันต้องมีขอบ
เบิ่ง อันนี้ถ้าเราจะตั้งเองนะครับ ไม่เก่งเหมือนนางเอกนะ นางเอกเพิ่นว่ามันจะตั้งฮอดห้าเหรียญ เบิ่ง คนที่เขาไม่คุย คนที่เขาไม่คุย เอา ใส่ เอา ตา เบิ่ง โอ้
นี่ไง ได้แล้ว
เออ หนึ่งเหรียญ เอา เก่ง สอง สามเหรียญหมด เหรียญละล้ม พี่น้อง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แต่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาครับ พญานาค จากตรงนี้นะครับ ชำระร่างกาย อย่างนั้นเลยเหรอ ตรงนี้ก็จะเป็นที่
สาธุ
เสี่ยงโชคเนาะพี่น้องนะครับ ใครอยากรู้อะไรนะครับ อธิษฐาน แล้วก็ยกหินนะพี่น้อง ยกหินตัวนั้นนะครับ ให้ยกหินขึ้นนะครับ
บายศรี หมากพลูบุหรี่ พวงมาลัย
อธิษฐานแล้วก็ยกหินนะ เป็นให้ยกขึ้นหรือว่ายกขึ้นใช่ไหม ก็เสี่ยงโชคนะครับ
แล้วได้โปรดเมตตาประทานพร ให้ลูกให้หลาน
ต่อไปก็กลับแล้วนะครับ ทีนี้กลับแล้ว
อาหัง วันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ
ใส่จอย รูปมา ก็เดินมา ลูบมา ไปกลับบ้านแล้วครับ สองตัวเลย ยันตกว่ะ โอ้ ลูกมันตัวน่ะ นู่นกระรอกสามสี่ตัวมัน สัตว์ป่าเยอะมากนะครับ กลับบ้านพี่น้อง เจอกันใหม่นะครับ ถึงทางออกแล้ว ถึงทางออกแล้วนะครับ กลับบ้านพี่น้อง เขาเจ้าก็เอิ้นเฮาเจ้านายซะเลยบาดพี่น้องนะครับ ออกมาที่เดิมนะครับ ออกมาที่เดิม ข้าวเสร็จแล้วก็เดินทางต่อ <laughs> มาเร็วๆ ไปขับเอารถ กินข้าวเสร็จแล้วก็เดินทางต่อ